I don't really want no friends, no. Is it cool that I said all that?
สื่อการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่องกลอนสุภาพ กับ Krukae นุสลาเอี่ยมแสง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพได้ สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน กลอนสุภาพ กลอนสุภาพเป็นกลอนประเภทหนึ่ง นับได้ว่ากลอนสุภาพเป็นกลอนหลักของกลอนทั้งหมด เพราะเป็นพื้นฐานของกลอนหลายๆชนิด หากเข้าใจกลอนสุภาพก็จะทำให้สามารถเข้าใจกลอนอื่นๆได้ง่ายขึ้น ชื่อคำประพันธ์ที่ลงท้ายว่าสุภาพ นับว่าเป็นคำประพันธ์ลักษณะไทยแท้ เพราะมีข้อบังคับในเรื่องรูปวรรณยุกต์ในกลอนสุภาพนอกจากบังคับเสียงสระที่เป็นแบบแผนแล้ว แบบกลอนปกติแล้ว ยังบังคับรูปวรรณยุกต์เพิ่ม จึงมีข้อกำหนดทั้งรูปและเสียงวรรณยุกต์ เป็นการแสดงไหวพริบปฏิภาณและความแตกฉานในการใช้ภาษาไทยของผู้แต่งนั้นนะคะเด็กๆ สำหรับกลอนสุภาพนิยมเล่นกันมามากตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบัน ในสมัยรัตนโกสินทร์นั้น กลอนสุภาพมีความเฟื่องฟูมากในสมัยรัชกาลที่สอง ถึงขนาดมีการแข่งขันต่อกลอนสด กลอนกระทู้ตลอดรัชสมัยเลยนะคะเด็กๆ และมีผลงานออกมามากมายเช่น กลอนโขน กลอนนิทาน กลอนละคร กลอนตำราวัดโพเป็นต้นนะคะเด็กๆนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องกลอนสุภาพนะคะ สำหรับฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพ เด็กๆลองสังเกตจากแผนภาพด้านล่างนะคะ เห็นไหมเอ่ย จะมีทั้งวรรคสดับ วรรครับ วรรครอง วรรคส่ง แล้วก็จะมีสังเกตดีๆนะคะ สัมผัสระหว่างบทเห็นไหมคะ ระหว่างวรรคส่ง แล้วก็วรรครับนะคะ อยู่ระหว่างบทที่หนึ่งกับบทที่สองนั่นเอง เด็กๆจำแผนภาพนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพกันต่อเลยค่ะ กลอนสุภาพ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลอนแปด มีข้อกำหนดดังนี้นะคะ หนึ่ง คณะคือจำนวนคำที่กำหนดไว้สำหรับคำประพันธ์นั้นๆ จำนวนคำในการแต่งกลอนสุภาพ หนึ่งบทมีสองบาทหรือสองคำกร หนึ่งบาทมีสองวรรค หนึ่งวรรคมีจำนวนคำ เจ็ดถึงเก้า คำ แต่นิยมคือวรรคละแปดคำ สอง สัมผัสนะคะ กลอนสุภาพมีข้อกำหนดในการสัมผัสคือ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง สัมผัสกับคำที่สามหรือห้าของวรรคที่สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สอง สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม คำสุดท้ายของวรรคที่สาม สัมผัสกับคำที่สามหรือห้าของวรรคที่สี่ คำสุดท้ายของวรรคที่สี่ สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สอง ในบทต่อไปนะคะเด็กๆ นี่ถือว่าเป็นการสัมผัสในกลอนสุภาพ จำตำแหน่งดีๆนะคะเด็กๆ ลองดูที่แผนภาพได้ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ในเรื่องของการสัมผัสจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนั่นเองค่ะ หนึ่งก็คือการสัมผัสนอก สองก็คือการสัมผัสในนั่นเอง การสัมผัสนอกคือคำคล้องจองที่เชื่อมระหว่างวรรคหนึ่งและอีกวรรคหนึ่ง ซึ่งอยู่คนละวรรคนะคะ ซึ่งจะเป็นสัมผัสสระ เป็นสัมผัสบังคับ ไม่มีไม่ได้นะคะเด็กๆ สัมผัสในคือคำคล้องจองที่อยู่ในวรรคเดียวกัน ซึ่งจะเป็นการสัมผัสสระหรือสัมผัสพยัญชนะก็ได้ ไม่ใช่สัมผัสบังคับ จะมีหรือไม่มีก็ได้ ลองดูตัวอย่างด้านล่างนะคะ อากาศร้อน ร้อนจัด ถึงดวงจิต จะนึกคิด ทำอะไรก็ไม่ได้ ต้องเปิดแอร์ แล้วนั่งพัด ประหยัดไฟ แล้วก็ไปอาบน้ำ สำราญเอ่ย เด็กๆสังเกตนะคะ ที่เป็นตัวสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย แล้วก็ตัวสีเขียวนะคะ ลองดูนะคะ คำที่เป็นตัวสีน้ำเงิน แล้วก็ตัวสีเขียว ลองแอบไปดูข้างบนนะคะ จิตกับคิด ถือว่าเป็นสัมผัสนอกนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไป ไรกับไม่เป็นสัมผัสในนะคะ ไฟกับไปเป็นสัมผัสนอกค่ะ และสุดท้าย น้ำกับสำเป็นสัมผัสในค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ จะเป็นในส่วนของวรรณยุกต์นั่นเอง มีข้อกำหนดในการใช้วรรณยุกต์ดังนี้นะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง เขาเรียกว่าวรรคสดับ ใช้ได้ทุกเสียง แต่ไม่นิยมใช้เสียงสามัญ ต่อมาคำสุดท้ายของวรรคที่สอง เรียกว่าวรรครับ ใช้เสียงเอก เสียงโท หรือเสียงจัตวา ห้ามใช้เสียงสามัญและเสียงตรีนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่สาม วรรครอง ใช้เสียงสามัญและเสียงตรี คำสุดท้ายของวรรคที่สี่ เรียกว่าวรรคส่ง ใช้เสียงสามัญและเสียงตรีนะคะเด็กๆ จำไว้นะคะ ต่อไป ข้อควรระวังในการแต่งกลอนสุภาพ หนึ่ง ไม่ใช้คำที่ไม่สุภาพ คำหยาบมาใช้นะคะ เช่น เสือก ตูด ถุย เป็นต้นนะคะ สอง ไม่นำคำเสียงสั้นมาสัมผัสกับคำเสียงยาว เช่น รัก มาก ให้ หาย ก้าว หาว เป็นต้นนะคะ ลองดูตัวอย่างด้านล่างเลยค่ะ เห็นสีเขียวไหมคะ กันกับสาร การใช้คำเสียงสั้นมาสัมผัสกับคำเสียงยาว แบบนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ ในเรื่องของการสัมผัสซ้ำหมายถึงว่าคำคำเดียวกันจะมาสัมผัสนอกซ้ำกันไม่ได้นะคะ จากตัวอย่างใช่ไหมคะ ลองดูคำว่าขวัญนะคะ มีการสัมผัสนอกซ้ำกัน ดังนั้นเด็กๆต้องระวังนะคะในการแต่งกลอนสุภาพ ต่อมาเรามาทำกิจกรรมเติมคำให้ถูกต้องกันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำคำที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ได้ความหมายและถูกต้องตามฉันทลักษณ์นะคะ มีคำว่าปาก ยาก เมตตา พูดจา เดี๋ยวจะให้เวลานะคะ ติ๊กตอก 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 อะไรดีนะ เป็นมนุษย์สุดนิยม เพียงลม เอ๊ะ อะไร จะได้ จุดๆๆ โหยหิว เพราะชิวหา เฉลยค่ะ ปากนะคะ เพียงลมปาก จะได้ยาก เมตตา แล้วก็ช่องว่างตัวสุดท้ายก็คือพูดจานั่นเอง นักเรียนนะคะสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหน้า แปดสิบ ถึงหน้า แปดสิบสาม ได้นะคะ ในหนังสือหลักภาษาไทยนั่นเอง ฝึกคิดฝึกทำ กับใบงานที่ สิบเจ็ด นะคะ ให้นักเรียนเลือกส่วนประกอบของคำประพันธ์ที่กำหนด เติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความและสัมผัสถูกต้องตามลักษณะของกลอนสุภาพที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะเด็กๆ จบบทเรียนแล้วค่ะ ไว้พบกันบทเรียนต่อไปนะคะเด็กๆ